สวัสดีค่ะ เธอพามานาอีกแล้วค่ะ วันนี้อากาศดีสดชื่นแจ่มใสมาก ฟ้าครึ้มมีเมฆมาก และมีลม ไม่รู้กรรโชกแรงหรือเปล่า <laughs> สดชื่นจังเลยค่ะ มีความสุขเวอร์ มองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียว น้องต้นข้าวกำลังสวยค่ะ น้องต้นข้าวของเธอกำลังสวย กล่องเธอเป็นมั่วๆเนาะค่ะ เส้นเล่นกล่องเหรอเต แต่ว่าก็เป็นมั่วยังมั่วๆอยู่ มื้อนี้ก็เฮ็ดเวียก ถางคันแทแล้ว ตัดหญ้าค่ะ เคยมาตัดหญ้า มื้อนี้ตัดหญ้าอยู่คันแท ได้คันหนึ่ง คันแทนา ก็เลยมานั่งเซาเมื่อย บวกกับเฮ็ดวอล์ก จินตนาการไปบ่นไปค่ะวันนี้ ไม่ใช่ทำแล้วทำไปบ่นไปนะคะ จินตนาการไปบ่นไป ช่วงนี้ก็เป็นฤดูเนาะค่ะ ทาง ทางภาคอีสาน ภาคอีสานสิมีฮีตสิบสองคองสิบสี่เนาะค่ะ ภาคอีสานมีบิน มี มี มีบุญ มีงานประเพณีประจำทุกเดือน เดือนนี้คันเขาจะว่านับตามเดือน นับตามเดือนสมัยโบราณฮีตสิบสองคองสิบสี่เนาะค่ะ ก็จะเป็นเดือนที่หก เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนบุญบั้งไฟนะคะ เดือนแห่งการเริ่มต้นทำไร่ทำนานะคะ ความเชื่อของชาวอีสานก็คือ เพิ่นสิพากันนะคะ จุดบั้งไฟเพื่อทำการขอฝน ฝนนะคะ ให้ฝนฟ้าตกลงมา เพื่อการทำไร่ทำนาได้อย่างอุดมสมบูรณ์นะคะ ขอฝนกับพญาแถน ขอฝนกับพญาแถน มันก็เลยมีความเชื่อเรื่องที่ผานะคะ ผาแดงนางไอ่จั่งซี้แหมจ้า ก็สิเว้าไปแล้วเนาะ แต่สมัยแต่กี้ก็เคยเป็นอยู่เดะค่ะ มันเป็นนางไอ่เดะ เป็นด้วยความจำใจดอกค่ะ เนาะ ก็ละ ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจ บ่ได้เป็นนางไอ่ เป็นหยังก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจเด้อค่ะ แบบ เป็นแบบความไม่เต็มใจน่ะเนาะ หน้าก็เลยไม่ค่อยยิ้ม หน้าบูด หน้าไม่ใช่ หน้าบูดหน้าบึ้งมาก ก็เลยไม่ค่อยยิ้ม ก็เราบ่อยากเป็นเนาะ เราอยากเป็นนางอายคำอะเนาะ เราบ่ได้อยากเป็น เราบ่ได้อยากเป็น อืม เนาะ ข้าวเทยก็กำลังเขียว เมื่อคืนนี้ฝนตกมาอยู่เดะค่ะ ฝนตกแรงมากแต่ตกไม่นาน ตกไม่ถึงชั่วโมง แต่ แต่แรงแต่หนักจริงๆ เมื่อคืนฝนตก ตอนประมาณตีสามเธอหูเมีย เพราะว่าฝนสาดหน้าต่างเธอ เธอก็เลยหูเมีย <laughs> เขียวมากดูสิคะ ข้าวเธอเขียวงามงาม ไร่นี้ ไร่นี้แปลงนี้คุณยายเป็นผู้หว่าน ทางเทิงพู้นทายายเป็นผู้หว่านพู้นทางเทิง ให้หว่านขึ้นไปทางเทิง แต่คุณยายหว่านข้างล่าง คุณยายจัดเต็มมากเลยค่ะ แปลงนี้จะเป็นข้าวเจ้านะคะ <laughs> แปลงนี้จะเป็นข้าวสวยค่ะ ข้างบนจะเป็นข้าวเหนียว แบ่งกันทำ นั่งอยู่ใต้ต้นสักค่ะ ต้นศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ต้นศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ยายก็มานั่งเฝ้า นั่งเฝ้าต้นศักดิ์สิทธิ์ ไม่รู้ว่าศักดิ์หรือ ไม่รู้ว่าศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า แต่เธอมานั่งเฝ้า อยู่ในลำห้วยเนาะ น้ำก็กำลังมี เพราะเมื่อคืนนี่ฝนตกมันก็ไหลมาจากทางบ้านเทยพู้นล่ะ ออฟฟิศเทยตรงนี้นะคะ นาเทย นาเทย ห่างจากหมู่บ้านที่เทยอยู่ประมาณสามกิโล อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ บ่ได้อยู่หมู่บ้านเจ้าของ คุณย่าเทยมาเอานาไกลมาก นาไกลบ้าน ห่างจากหมู่บ้านประมาณสามกว่ากิโล บ่แม่นสามกิโล สามกิโลพอดีเป๊ะเลยค่ะ หลักจากกิโลที่สามอยู่นาเทยเลย พอดี ในข้างบนอยู่หนทาง มีทางลาดยางผ่าน สมัยแต่กี้เนาะเฮ็ดนาก็ปักดำ ทุกวันนี้ทำนาหว่านแล้วค่ะ ทำนาหว่านแป๊บเดียวเสร็จ เกี่ยวก็แป๊บเดียวเสร็จ เทยหว่านสี่ไร่ เทยหว่านสองชั่วโมงครึ่ง ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดเกี่ยวข้าวก็สิประมาณสาม สามชั่วโมงกว่านี่ล่ะก็แล้วสี่ไร่นะคะ เอาใช้รถเกี่ยว คงบ่เกี่ยวเอาแล้วค่ะ ใช้รถเกี่ยวเอาแล้วค่ะ มันสมัยใหม่เปลี่ยนไปแล้วเนาะ เราใช้ เรามีเครื่องจักรมาอำนวยความสะดวกให้เรานะคะ เทคโนโลยีสมัยใหม่ บ่คือแต่กี้ สมัยแต่กี้เฮ็ดนาเป็นสามเดือนสี่เดือนจั่งแล้ว คุมื้อนี้เฮ็ดสามชั่วโมงก็แล้วค่ะ เก๋เก๋ ฟ้าครึ้มแล้วเนาะ ฝนน่าสิตกอยู่เดะค่ะมื้อนี้ เทยคิดว่า ฝนตกเทยก็กลับบ้าน เทยบ่ตากฝนเทยย้าน กลัวหนึ่งคือเป็นคนกระหม่อมบาง ชาวอีสานเป็นคนกระหม่อมบางเนาะค่ะ แล้วก็กลัวฟ้ากลัวฝนเนาะ ก็ต้องกลับบ้าน คุณแม่เทยเป็นคนขยันแล้วก็บ่ค่อยอยากกลับบ้านดอก เพิ่นอยากเฮ็ดการเฮ็ดงานหล่อนว่า หล่อนก็สิค่อยเฮ็ดค่อยลกหญ้งลกหญ้าของหล่อนไป เธอก็ต้องร้ายหล่อนให้หล่อนกลับบ้านกลับช่อง เพราะว่าเธอย้าน เธอย้านพระราหู โอ้ บ่แม่นพระอิหยังเนาะ อั่น ที่เพิ่นว่าเป็นฟ้าเป็นฝนน่ะค่ะ อยู่บ้านเราก็สุขก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ บางคนอาจสิอยากใช้วิถีชี บางคนอาจสิอยากดำ ดำเนินชีวิตใช้ชีวิตแตกต่างกันออกไปเนาะ บางคนอาจสิใช้ชีวิตในเมือง บางคนก็สิใช้ชีวิตบ้านนอก บ้านนาเรานี่ล่ะ เทยก็เคยใช้มาทั้งสองแบบ หรูบ้าง โลโซบ้าง แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน เพราะบ่ได้อยู่นำหญิงแม่ค่ะ เทยก็ต้องมาอยู่เป็นหมู่หญิงแม่ หญิงแม่ไม่มีเพื่อน คุณพ่อเสียไปแล้วก็เลยมาอยู่เพื่อน เป็นเพื่อนคุณแม่ค่ะ พาคุณแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เก๋เก๋ค่ะคุณแม่ คุณแม่แบบ ก็อายุหลายแล้วเนาะ เราสิปล่อยเลาอยู่ผู้เดียวก็บ่ได้ งานหนงงานหนักก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว สู้สู้ค่ะ